ครับสวัสดีครับ ชาวชุมชนละไม้อุทิศทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางเทศบาลนะครับก็ ลงพื้นที่นะครับมาพบกับประธานชุมชนนะครับละไม้นะครับก็คือพี่อิ๋วนะครับ ก็มายื่นเอกสารนะครับส่งเอกสารเกี่ยวกับผู้ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับ ก็คือในเรื่องของการรับถุงยังชีพนะครับตอนนี้ในเรื่องของเอกสารนะครับก็มาส่งให้กับประธานชุมชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับก็ให้มาแจ้งรายชื่อนะครับที่ประธานชุมชนได้นะครับ ก็ เราก็จะสำรวจนะครับพื้นที่ไหนที่ได้รับผลกระทบนะครับเราก็จะ ทางเทศบาลก็จะช่วยเหลือในเรื่องของถุงยังชีพเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นก็เดี๋ยว รอหนังสือคำสั่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเยียวยาช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ
ครับถ้าประชาชนถามว่าแล้วเรื่องเงินเยียวยาจะมาเมื่อไหร่จะตอบว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอหนังสือสั่งการก่อนนะครับตอนนี้อย่าไปฟังกระแสข่าวใดๆนะครับขอให้ติดตามข่าวสารจากทางเทศบาลเป็นหลักนะครับอย่าไปอย่าไปดูข้อมูลข่าวสารที่มันเชื่อถือไม่ได้นะบางทีก็อาจจะเป็นข่าวที่ ที่ผ่านมาแล้วหรือว่า นะครับเอาเอาติดตามข้อมูลจากเทศบาลเป็นหลักดีกว่านะครับ
โอเค
แล้วเราจะลงทางเพจเทศบาลนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับเราอาจจะมีการลงทะเบียนอะไรเดี๋ยวต้องติดตามข่าวนะครับผมต้องติดตามข่าวเรื่อยๆครับ
ก็ฝากห่วงใยถึงประชาชนหน่อยพี่ชาติว่า
ก็ ช่วงนี้ก็ เข้าใจนะครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะครับ <laughs> ก็ที่ช่วยเขาก็ปีนี้ก็น้ำท่วมด้วยก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับต่อสู้ต่อไปนะครับภัยธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าทั้งนี้ท่านก็ขอให้รักษา นะครับสุขภาพใจสุขภาพกายให้ให้เข้มแข็งนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ